ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก กลับมาสู่ช่วงที่ 2 นะครับของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อนะครับกับรายการมีอะไรเด็ดๆเจ๋งๆ ก็สามารถส่งมาได้ที่ข้างล่างนี้คุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook Instagram นะครับแล้วก็ทางด้าน Twitter ของเรา ส่วนใครที่อยากจะชมรายการย้อนหลังคุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับที่ช่อง YouTube Champ Channel เกริ่นไว้แล้วหลายสโมสรมักจะมีนโยบายเป็นกฎเลยนะครับว่าหากคุณอายุ 30 ขึ้นไปต่อให้คุณเล่นดีเพียงใด เราก็จะต่อสัญญาให้กับคุณทีละปีทีละปี เพราะว่าเมื่อขึ้นเลข 3 แล้วอะไรก็ไม่แน่นอน หากคุณเป็นซุปเปอร์สตาร์จริงๆ แล้วต้องโชคดีด้วยนะฮะถึงจะได้สัญญามากกว่า 1 ปี แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับในกีฬาอเมริกันฟุตบอลฮะในวัย 34 ฮีเซ็นสัญญา 4 ปี พร้อมกับค่าเหนื่อยรวม 3,000 ล้านบาท ปีหนึ่งเกือบพันล้าน เขาทำได้อย่างไรดูแลตัวเองอย่างไร และที่สำคัญที่สุดเขาคือใคร นี่คือตัวพ่อวงการอเมริกันฟุตบอลครับ
ในวงการอเมริกันฟุตบอล เพตันและอีไลแมนนิงคือสองพี่น้องตัวพ่อที่ทั่วโลกสู่ฮก หากวัดกันที่ผลงาน คนพี่อย่างเพตันแมนนิงตัววิ่งวัย 39 จากทีมเดนเวอร์บรองโคสเจ้าของรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า 5 สมัยดูจะเด่นกว่า แต่คนน้องอย่างอีไลแมนนิงตัววิ่งวัย 34 ของทีมนิวยอร์กไจแอนท์สก็ไม่แคร์เพราะเขาได้แชมป์ซูเปอร์โบว์มากกว่า แถมล่าสุดเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับไจแอนท์ส4 ปี มูลค่าเกือบ 2,700 ล้านบาท มากกว่าเพตันพี่ชายตัวเองที่เซ็นกับเดนเวอร์เมื่อ 2 ปีที่แล้วเกือบ 3 เท่า ปกติถ้าอายุ 30 ขึ้นไป การเซ็นสัญญาจะเซ็นกันปีต่อปี และค่าจ้างก็จะไม่ค่อยสูง เพราะอายุมากก็มีเสี่ยงเจ็บมาก และความฟิตก็สู้หนุ่มๆไม่ได้ แต่สำหรับตัวพ่ออย่างอีไลแตกต่างออกไป เพราะเขาคือคนสำคัญของทีม เป็นเจ้าของสถิติหลายอย่าง ทั้งส่งบอลแม่นที่สุด ตัดบอลคู่แข่งได้มากที่สุด มีส่วนในการทำคะแนนมากที่สุด ฉะนั้นการลงทุนของไจแอนท์กับตัวพ่อในครั้งนี้ มีแต่ได้กับได้ เพราะสิ่งที่อีไลมอบให้ทีมไม่สามารถประเมินค่าได้ด้วยเงิน
นั่นแหละครับ จากอเมริกันฟุตบอลมาสู่วงการนักวิ่งกันบ้างนี่ก็จะเข้าเลข 3 เหมือนกันนะฮะในวัย 29 ยูเซน โบลต์นักวิ่งที่ว่ากันว่าเก่งและก็ดังที่สุดในโลกชาวจาเมกา หลังจากที่เขาเพิ่งคว้า 3 เหรียญทองในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีนนะครับหลายคนคงจะจำได้นอกจากได้เหรียญทองแล้วนะครับยังมีช็อตนะฮะที่โดนรถชนด้วย เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะครับว่าโดนรถชนอย่างไรและนี่เป็นเหตุผลที่ยูเซน โบลต์ประกาศเลิกวิ่งหรือไม่ ตัวพ่อนักวิ่งบอกพักแป๊บพักแป๊บ
เขาคือคนที่เร็วที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมายูเซน โบลต์นักวิ่งตัวพ่อวัย 29 ชาวจาเมกา
Usain Bolt, Gatlin's on his shoulder. Bolt wins it, Gatlin is second.
โบลต์คือเจ้าของ 6 เหรียญทองโอลิมปิกและอีก 11 เหรียญทองจากการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2009 หรือ 6 ปีที่แล้วในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกที่เยอรมันโบลต์ทำสถิติในการวิ่ง 100 เมตรด้วยเวลาเพียง 9.58 วินาที
In second place, and in third place.
Here is the photograph that will flash around.
และ 200 เมตรเพียง 19.19 วินาที
The other men are trying to follow him. Mullins and Spearmon. Spearmon finishing fast. Bolt state record. Just as he did.
มาปีนี้ 2015 แม้โบลต์จะคว้าได้ 3 เหรียญทองจากการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีน แต่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในสนามกับโบลต์นั่นก็คือหลังจากชนะในการแข่งขัน 200 เมตร โบลต์กำลังเดินไปรอบสนามโบกมือให้กับแฟนๆ แต่แล้วเจ้าสองล้อไฟฟ้าของตากล้องที่ตามเขาอยู่ก็ไต่ร่างทำให้เสียหลักแล้วก็มาชนโบลต์จนล้มลง ซึ่งในวันนั้นโบลต์ก็ลุกขึ้นมาได้ทันทีแต่ล่าสุดโบลต์ประกาศจะหยุดพักการแข่งขันทั้งหมดในปีนี้เพื่อรักษาตัว คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเพราะการเจ็บครั้งนั้นหรือเปล่า แต่โบลต์บอกว่าด้วยอายุที่มากขึ้น ร่างกายก็ต้องการเวลาพักเพื่อซ่อมแซมส่วนต่างๆนานกว่าเดิม ฉะนั้นหากลงแข่งมากเกินไปก็ไม่ได้เป็นผลดี เขาจึงตัดสินใจไม่ลงแข่งขันรายการอะไรอีกในปีนี้ เพื่อถนอมร่างกายไว้ไปแข่งโอลิมปิกที่บราซิลในปีหน้าแฟนๆ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าระหว่างที่พักโบลต์ก็ยังซ้อมวิ่งอย่างหนัก และฟิตร่างกายอยู่ตลอด เพื่อรอกลับมาทวงบัลลังก์สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้สมกับเป็นนักวิ่งตัวพ่ออีกครั้ง
ไม่ต้องตกใจมากคุณผู้ชมครับ 2016 ปีหน้ากลับมานะฮะปีนี้พักแค่ถึงสิ้นปีเท่านั้นยูเซน โบลต์นะครับเพราะ 29 ยังคงวิ่งได้อีกเยอะเลยทีเดียวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ โรคคิดที่เราได้เห็นนะฮะ พาร์กินสัน ซึ่งเกิดขึ้นกับนักชกที่เก่งที่สุดอย่างมูฮัมหมัดอาลีตอนนี้วงการแพทย์ไทยบอกว่า ปัญหานี้แก้ได้แก้ไงช่วงหน้า เด็ดครับ